สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำเหรียญโปรยทานส้มจากกระดาษกากเพชรนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อย่างแรกก็คือเป็นกระดาษกากเพชรพิมพ์ตัดสำเร็จนะคะ แล้วก็มีเงินเหรียญ แล้วก็ดิ้นทอง แล้วก็เลื่อมใบไม้นะคะ แล้วก็ที่ถักโครเชต์ แล้วก็ปืนยิงกาวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราพับตรงจุดนี้นะคะ ถ้าใครทำหลายๆชิ้นให้เอาหลายๆชิ้นมาซ้อนกันนะคะ แล้วก็พับทีเดียว มันจะทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้นค่ะ ทำแบบดัดให้มันโค้งๆอย่างนี้นะคะ จุดแรกที่เราจะต้องทากาวคือจุดนี้นะคะ ให้เราสังเกตตรงจุดตรงนี้นะคะ ที่เราทากาวจุดนี้ ให้เรานับมาอันที่อันที่สองนี่อันที่หนึ่งนี่อันที่สองให้เราเริ่มทากาวจากตรงนี้ แล้วก็เอาฝั่งที่ตรงข้าม มาติดกันตรงนี้ค่ะ เวลาเราติดเนี่ย ซ้อนทับกันอย่าให้วงกลมมันซ้อนแบบสนิทกันนะคะ แล้วเราก็ทากาวตรงนี้ค่ะ เวลาเราทำเราก็ใช้ตรงฝั่งที่มันตรงข้ามกัน เพื่อให้มันมาเชื่อมกันนะคะ ฝั่งตรงข้าม สุดท้ายแล้ว แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ จุดแรกตรงนี้นะคะ ให้เรารอให้กาวแห้งก่อน เพราะว่าจุดนี้มันจะยึด ให้มันยึดแน่นก่อน แล้วมันจะได้ทำอันต่อไปง่ายๆเนาะ โอเค เราทากาว ฝั่งตรงข้ามกัน แล้วอันสุดท้าย ส่วนเราเหลือตรงช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ ให้เราใส่เหรียญลงไปค่ะ ตรงช่องตรงท้ายตรงนี้ถ้าเราอยากจะทำเก็บเอาไว้แล้วยังไม่อยากใส่เหรียญนะ ให้เราเหลือช่องตรงนี้เอาไว้ ปิดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำขั้วใบกันเลยนะคะ ให้เราใช้ดิ้นทองตรงนี้นะคะ มัด มัดแบบนี้ก่อนค่ะ มัดแบบนี้นะ แล้วให้เราใช้ไอ้ตัวที่เป็นที่ถักโครเชต์เนี่ยค่ะ ตัวนี้เนาะ นางใช้เป็นเบอร์แปดนะ ให้เราสอดเข้าไปในนี้เลย สองใบทีเดียว ของนางจะใส่เป็นสองใบนะ มันจะดูสวยกว่าใบเดียว แล้วก็ให้เราคล้องตัวนี้ ดึง ดึงขึ้นมา แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่มี ไม่มีตัวถักโครเชต์เนาะ ให้ใช้ลวด แบบนี้ ลวดแบบพับครึ่งแบบนี้ค่ะ ลวดหรือว่าเป็นจะเป็นเส้นเอ็นก็ได้ หรือว่าเป็นเชือกอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันแบบเส้นไม่ใหญ่มากเนาะ ให้ร้อย ร้อยกับดิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราดึง ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะ แล้วตอนที่เราจะติดลงไปเนี่ย ให้เราทากาวบนนี้ได้เลยค่ะ ทาด้านบนนี้แหละ หย่อน หยอดกาวลงไปแล้วก็เอานี้ทับลงไปเลย โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ